88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอก Olympic Hurricane NO 30นะครับ นี่ ก็จะเป็นแนวสไตล์แบบวินเทจนะครับวินเทจโบราณโบราณเลยนะครับ Made in Japan นะฮะ ก็หมุนซ้ายได้อย่างเดียวหมุนขวาไม่ได้ หมุนเดินหน้าก็จะมีเสียงแบบนี้ นะครับ เป็นเสียงมาจากตัวกันตีกลับนะฮะ เราสามารถปิดลงได้ ก็หมุนเดินหน้าถอยหลัง ก็ยัง มีขนาดปิดตัวกันตีกลับแล้วนะ ฮะ โอเค spool เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก ถอดให้ดูด้านในกัน นี่นะครับ มีคลิกเสียงนะครับ ไอตัวจริงๆเนี่ย ตรงขอบ spool ตรงนี้ที่มันเป็นร่องเนี่ย มันจะมีตัวขนเพื่อที่กันฝุ่นเข้าไปข้างในชุดนี้นะฮะ แต่ตัวนี้ไม่มีแล้ว นะพี่เสียงก็ดังใช้ได้นะ โอเค ระบบเบรกก็แน่นดีนะครับ รุ่นนี้เหมือนกันนะครับรอกวินเทจเปิดหน้ารอก ถ้าเปิดหน้ารอกปั๊บ จะไม่สามารถดึงกลับได้นะ เราต้องสับแขนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ <laughs> จะหยอดน้ำมันให้ใหม่นะครับ มันค่อนข้างฝืดไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าขาดน้ำมันนะ เดี๋ยวจะหยอดน้ำมันดูแลให้นะครับผมนะ มันก็เลยไม่ลงเห็นไหมมันก็จะลงช้านิดนึง ปกติมันจะลงฟึบฟึบเลย นะครับ ตัวนี้ขาดน้ำมันไปหน่อยเดียวแค่นั้นเอง นะครับ เพื่อให้มันลื่นนะ เพราะว่าที่เขาใส่มารู้สึกว่าจะเป็นจาระบีนะ แล้วจาระบีมันจะแข็งแห้งตายอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ มันก็ลงนะ แต่ว่า <laughs> เป็นแบบ slow slow นิดนึงนะฮะ นี่ เห็นนะครับ ถ้าโยกบ่อยๆ แล้วมันก็โอเคนะ เนี่ย มันก็กลับมาละ เพราะมันไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับจาระบีแห้งตายบ้างอะไรพวกนี้ นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ หมุนลื่นนะครับ พร้อมใช้งาน ตัวนี้ก็ราคา 750 บาทนะครับ ราคานี้รวมส่งแล้ว พวกนี้สายวินเทจเลยนะฮะไปทำสีใหม่ก็โอเคนะ สวยนะครับ ทุกตัวนะครับมีรูปมีราคาอยู่ที่หน้าเพจนะครับ เพจ Facebook นะครับ อยู่ในร้านค้านะฮะกดเข้าไปดูได้เลยครับผม